โย่สวัสดีครับพบกับรายการ PB Tz TV วันนี้ก็จะมาเล่นเกม นารูโตะนะครับในมือถือที่อยู่ในแอป PB PB นะครับ ก็โหลดมาได้ง่ายๆนะครับ โอเค เริ่มเล่นกันเลย จะเล่นหมด2คนนะไม่ต้องพูดมากมันก็เล่นเลย เจอกับ เราเป็นเลขมินาโตะแล้วกัน แล้วก็เอาโอบิโตะนะครับ นี่เลยเอาเลเวล10แล้วกันให้มันเลเวลกากๆหน่อยจะได้สู้ได้เพราะว่าผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนั่นแหละ ในด่านนี่แหละกันมืดๆดี จะถ้าถ่ายนะถ่าย คลิปมา ไม่ต้องพูดมากผมเห็นนะ จากการกระสุนจับไปเลย จังหวะนี้เฮ้ย โอ้ sorry จ้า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  นี่เนี่ย เฮ้ย ตายง่ายจังวะ ผมยังไม่ทำอะไรเลย เลยต้องเล่นโหมดยาก ขอใช้กระสุนจักร แบบ ชาร์จเต็ม ตายง่ายจังนี่ผ่านกี่นาทีแล้วนะ ผ่านไป1 นาทีเอง ดูดิได้เอ็ดนะครับก็เนี้ยตกโหดครับ จะไป ต่อไปเราจะใครดีวะ แบบ อิทาจิไหมในโรงเรียน ผมอยากเล่นมินาโตะตัวเดียว แต่เราเจอมินาโตะกับตัวที่เพนนะเราเจอเพน ของวิถี คราวนี้เราจะเอาให้มันโหดๆหน่อยนะ สักเลเวล10เราเนี่ย ปุ๊บสุ่มด่าน เราได้ด่านไหนครับ ไม่รู้ ผมก็เพิ่งอันนี้มัน ที่เก็บของไอ้นั่นนี่หว่าโอโรจิมารุ ที่มันเป็นที่ทดลองหรือเปล่า แต่จำได้ลางๆนะครับจำได้ลางๆให้ดูอะ ได้ดูนานแล้วไม่ ขอชักกระสุนจาก เพนตีเหรอ เรื่องพวกมาหรือเปล่าเพนมาแล้วจังหวะนี้ฮะ คือ ความไวมันของปีศาจนะเพน ไม่ต้องมีเนตรสังสาระก็สู้เพนได้อย่างสบายใจ โคตรเร็ว เราจะใช้ท่าไม้ตายนะเดี๋ยวเราให้หมดเกจกันหมดเกจพลังก่อน หมดสติ ท่าไม้ตาย โอ้โหโอ้โหท่าแม่งโหดว่ะ ท่าโหดเหรอ มาละนี่คือ challenge ย่ำของเกมนี้ แต่ต้องกดให้ทันนะครับแล้วก็ดูเลยว่าเอ้ย50มองว่าเท่ากันเลย มาตรงนี้ ถ้ามันยังมีอะไรดีเลย แบบถ้าไม้ตายในภาคนี้แบบมินาโตะดูกระหลัวมากครับถ้าได้เป็นในภาค4นะภาคไอ้ท่าที่เป็นนา ท่าไม้ตายของมินาโตะในภาคเนี้ยภาค4คือ ท่าบล็อกครับ บล็อกแล้วก็กดโจมตีมันคือท่านั้นแหละ โยนมีคุณนายของมินาโตะแล้วก็ฟันข้างหลัง เราเล่นเป็น ยามาโตะไหมผมชอบยามาโตะใช้คาถาไม้เหมือนรุ่นหนึ่งครับ ยามาโตะแล้วกันเจอกับคาบุโตะ ยามาโตะเหมือนกันนะ เอาด่านไหนดิ นี่ไงสะพานนี่ไงตอนที่มันไปเจอกัน หรือเปล่าใช่ป่าวะใช่ใช่ใช่ นี่ไง คาถารับวิชาไม้ เก่งเหรอเก่งเหรอคิดเก่งเหรอคิดห้าวห้าว ลุกเนี่ยกระโดดกระโดดหนีกระโดดเขาเรียกว่า step work เขาเรียก step work ฮึบจับจ้าจ้า ดูท่านี้โคตรชอบเลย ฮึบแล้วก็หมุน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 โอ้ย ไปอึบโอ้ย อ้าวมันเก่งจังวะ แล้วผมไม่ถนัดโอบิทเอ้ย ยามาโตะยามาโตะ ตี combo จึ๊บจึ๊บต่อ ไม่ให้มันเข้ามาใกล้ไปชิดตัวเลย เพราะมัน skill มันโกง ดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ fuck fuck ยามาโตะเลยนะ มันเป็นคาถาไม้ยังไงวะผมลืม ฮ่าฮ่าฮ่าโง่ตายไปซะ ใช้ทำไม่ตายกันแม่ง ใช้แบบมันหุ่นหลอกยังไงวะ ในคอมมันทำได้ ในนี้น่าจะทำได้ละมั้ง ทำได้ก็ช่วยบอกด้วยว่ากดตัวอะไร มา ฮึบ ฮึบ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 อ้าวกดผิดหนึ่งตัว แต่เราก็ไม่เคยหวั่นนะ ก็ทำไม้ ก็ทำไม้ค้อนตีแล้วก็ปัง เจ็บหนักก็บอกเลย คาบุโตะ มึนเลยวะ โอ้ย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  ฮ่าฮ่าฮ่า รู้แล้วมันกดตัวอะไร เออ เออ เออดิ เอาหน่อย คอมโบโทรศัพท์มันยากนะครับเพราะว่าปุ่มเดินนะมันน้อยปุ่มเดินมันเล็กนะครับ โอ้ยมันยังจะไม่ตายเลยโอ้ยผมจะตายแล้วว้าวช่วยผมด้วยผมจะตายแล้ว โอเคเดี๋ยวผมต้องมาทำความเข้าใจกับเกมนี้ให้มากขึ้นก่อนนะ ว่ามัน skill อะไรบ้างแต่ละตัวแล้วแต่ตัวมี skill อะไรที่ถนัดของตัวเองครับ จะเลือกเล่นตัว คาตาเคะคากาชิละกันฮะในร่างคนโต จะกับก็ได้อันนี้นะ มาเริ่มเลยละกัน โอเคนะครับอันนี้เป็นแบบหมวดฝึกซ้อมแล้วบอทมันจะไม่โจมตีเราแล้วเราจะกดซับนี้มาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ฮึบ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันแรกกดสี่เหลี่ยมคืออะไรสี่เหลี่ยมคือการ โยน มีดคุไนนะครับหรือไม่ก็อุปกรณ์นินจา สามเหลี่ยมคือการชาร์จจักระ โอคือการโจมตีธรรมดา ถ้ากด วิ่งกับโอพร้อมกันมันจะเป็นการ เงียบ ท่าโจมตีของแต่ละคนที่เป็นเอกลักษณ์ท่านี้ก็จะเป็นท่าคอมโบโจมตีของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันดูมาครับปุ๊บ ปุ๊บนี่จะเป็นพันปักษาด้วยเขาเท่เลย ถ้าขึ้นโจมตีมันก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง ท่านี้ก็โจมตีมันก็จะเป็นท่าหนึ่ง การโจมตีครับ สายหลังก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสี่เหลี่ยมแล้วก็ สามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมมันก็จะเป็น อุปกรณ์นินจาแต่ละคนหรือว่าเป็นคาถาของแต่ละคนนะ ของนารูโตะก็จะเป็น ดาวกระจายอันบะเฮิมเทิมนะครับ งงสิมันคืออะไรเดี๋ยวผมเอาให้ดูมันคืออะไร นี่ครับเดี๋ยวเอามาให้ดูนั่นก็คือ ไม่มีดาวกระจายอันบะเฮิมเริ่มนะไม่รู้ว่าเรียกอะไรเรียกดาวกระจายอันบะเฮิมเริ่ม นี่การถ้ากดสามเหลี่ยมกับ โอคือการ ทำท่าไม้ตายแต่ไม่ใช่ท่าไม้ตายใหญ่ท่าไม้ตายใหญ่จะกดสามเหลี่ยมสองครั้งแล้วก็โอนครั้งหนึ่งสองแล้วก็สาม เป็นแบบนี้แล้วก็ต้องกด เป็น เกมเล็กๆน้อยๆครับ กดทันก็จะคะแนนเยอะกดน้อยก็คะแนนน้อยอันก็เป็นคาถาลมดาวกระจายวงจักรนะครับ ถ้าเป็นท่าที่นารูโตะคิดค้นขึ้นมาดัดแปลงมาจากกระมุนจักรนั่นเอง มันก็ง่ายครับก็คือการดัดแปลงคุณสมบัติของมัน แต่ว่า นารูโตะก็มือแหลกเหลวไปด้วยตามพลังรุนแรงมาก แล้วนารูโตะตอน สมัยเด็กๆนี่เขา แยกร่างไม่เก่งนะแต่พอโตมาแม่งแยกร่างโคตรเก่งเพราะมันเป็น คัมภีร์ลับครับ คัมภีร์ลับของ หมู่บ้าน นะครับ มันก็ได้คาถา <coughs> แยกเงาพันร่างขึ้นมาที่แม่งใช้ถนัดมากและตอนโตแม่งก็ใช้คาถาแยกเงา5,000ร่างด้วย ถ้าใครเล่นนารูโตะอัลติเมทประเด็น4นะครับ ตอนโตที่มันใส่ชุดสีดำครับนั่นแหละมันใช้ธรรมดามันก็ถาแยกเงา5,000ร่างนะ แม่งโคตรเยอะทะลุโลกเลย โหดเกิน กระตุ้นมุจัก <coughs> แต่ตอนโตนารูโตะก็ไม่ต้องปั้นกระสุนลงจากนะฮะใช้มือเดียวก็ได้แล้ว ตอนโตก็ฝีมือพัฒนาขึ้นเก่งครับ ปุ๊บข้างในปุ๊บ โอ้ย มีแยกด้วยโคตรเท่